อ่าเด็กๆคะเดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆยังจำคุณครูพึ่งได้ไหมเอ่ยอ่าแล้วยังจำคุณครูอะไรได้ไหมคะ
จำคุณนกได้ไหมคะเด็ก
อ่าครูพึ่งคิดว่าเด็กก็ต้องจำได้อีกแน่ๆเลยครูนก
ๆใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะครูพึ่งกับครูนกนะจะพาเด็กร้องเพลงทักทายกันก่อนดีกว่าไอเด็กพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าเด็กพร้อมแล้วเด็กๆคอยดูเลยนะคะ อ่าครูนกคะเดี๋ยวเราร้องเพลงทักทายสวัสดีก่อนนะคะ
ค่ะครูพึ่ง
อ่าสวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี ไอเด็กขายเด็กสวัสดีครูหรือยังเอ่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเด็กเยี่ยมมากเลยค่ะคุณนก
ใช่ค่ะคุณนกได้ยินเสียงดังมากเลยค่ะครูพึ่ง
และได้เด็กสวัสดีได้สวยงามมากๆเลยนะคะ
ค่ะครูพึ่ง
อ่าวันนี้นะคะครูพึ่งกับครูนกนะคะก็จะมีใครมาเรียนหนังสือด้วยวันนี้เอ่ยโอ้โหมีพี่ๆคนเก่งนี่นี่เองเลยมาเรียนหนังสือด้วยอายเด็กพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆนั่งฟังให้เรียบร้อยเลยนะคะ
โอเค
ชูบ อ้าววันนี้นะคะครูพึ่งแล้วก็ครูนกนะคะจะสอนตัวพยัญชนะสามตัว
ค่ะครูพึ่งแต่ว่าเราเราลองมาทบทวนของสัปดาห์ก่อนได้ไหมคะครูพึ่ง
อ่าได้เลยค่ะครูนก
ค่ะ
เอ๊ะสัปดาห์ที่แล้วเราสอนตัวอะไรคะ
เด็กๆจำได้ไหมคะ
ตัวอะไรคะ
ดอเด็ก
อ่าดอเด็กตัวต่อไปตัวอะไรคะ
ตอเต่า
อ่าตัวต่อไปตัวอะไรคะ
ถอถุง
เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
มีอีกสามตัวนะคะครูพึ่ง
ใช่แล้วค่ะคุณนกเด็กๆจำได้ไหมคะ
เอ๊ะตัวอะไรคะอ๋อ ทอทหาร
โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยค่ะตัวต่อไปตัวอะไรคะ
เอ๊ะคุณครูลองให้เด็กๆตอบดูไหมคะครูพึ่ง
อ่าตัวต่อไปตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรนะ
เฮ้ยมีเด็กๆตอบมาแล้วค่ะครูพึ่ง
โอ้โหทำไมเด็กเยี่ยมมากเลยคะ
เพราะว่าเด็กๆต้องดูคลิปที่คุณครูส่งไปแน่ๆเลยค่ะ
โอ้โหตัวอะไรคะเด็ก
ๆทอ ธง
เยี่ยมมากๆเลยเอ๊ะทอธงต่อไปตัวอะไรคะคุณนก
ตัวสุดท้ายนะคะครูพึ่ง นอหนูค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะไอเด็กปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เอ๊ะแต่วันนี้นะคะครูพึ่งแล้วก็ครูนกนะคะจะสอนอีกสามตัวนะคะครูนก
ใช่ค่ะครูพึ่ง
เด็กๆพร้อมฟังหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วขอเสียง Are you ready? Yes เยี่ยมมากๆเลยค่ะเอ๊ะเด็กๆคะเด็กๆเอามือปิดตาเลยค่ะ โอ้โอ ตัวแรกครูพึ่งจะให้ดูตัวพยัญชนะอะไรเอ่ยชูบตัวอะไรคะเด็กๆ
คุณนกว่าเด็กๆต้องตอบได้แน่ๆเลยค่ะครูพึ่งตัวพยัญชนะตัวนี้เขาเรียกว่า บอใบไม้อีกรอบนะคะ
โอ้โหเยี่ยมมาก
บอใบไม้
โอ้โหเด็กๆเก่งเหมือนครูนกเลยค่ะเอ๊ะเด็กๆรู้จักตัวพยัญชนะบอใบไม้แล้วครูเพิ่งจะให้เด็กรู้จักนะคะเอ๊ะอันนี้คืออะไรเอ่ยเด็กๆทราบไหมคะ อันนี้ก็คืออะไรคะครูนก
คือต้นไม้ค่ะครูพึ่งแต่ว่าต้นไม้ต้นนี้เขายังไม่เจริญเติบโตเท่าไหร่นะคะยังเป็นต้นเล็กๆอยู่เลยค่ะ
อ่าต้นไม้เรามีหลายชนิดมาก
ใช่ค่ะครูพึ่ง
ใช่ไหมคะครูนกมีต้นใหญ่แล้วก็ต้น
เล็กค่ะ
เล็กใช่แล้วค่ะเอ๊ะครูนกขาบนต้นไม้เราเรามีอะไรเอ่ย มีอะไรคะ
วิ เขาเรียกว่าอะไรคะครูพึ่ง
เอ๊ะครูพึ่งว่าเด็กก็ต้องตอบได้ค่ะเขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆเขาเรียกว่า
อืม ใบไม้ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยเขาเรียกว่าอะไรนะคะอีกทีนึงค่ะ
ใบไม้ค่ะ
โอ้โหแล้วใบไม้สีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยค่ะเอ๊ะคุณนกทราบไหมคะใบไม้เราไม่มีเฉพาะสีเขียวสีเดียวเรามีสีอื่นอีกมากมายเลยนะคะ
วิคุณนกอยากรู้จังเลยค่ะครูพึ่งว่ามีสีอะไรบ้าง
เอ๊ะ วันนี้ใบไม้ครูพึ่งนะคะเอามาให้เด็กๆดูอันนี้ใช่สีเขียวไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย
ไม่ใช่ค่ะครูพึ่ง
เป็นสีอะไรคะ
เด็กๆต้องตอบได้แน่ๆเลยค่ะเดี๋ยวเด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อยค่ะว่าคือสีอะไรคะ
เอ๊ะเด็กๆตอบมาเสียงดังมากๆเลยเด็กๆตอบว่าสีแดงค่ะครูนก
โอ้โหเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะปรบมือให้เด็กๆหน่อยค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะเอ๊ะมีใบไม้อีกหนึ่งสีค่ะ ครูพึ่งคิดว่าเด็กๆก็ต้องทราบแน่ๆเลยใบไม้สีนี้ไม่ใช่สีเขียวและสีแดงมันเป็นสีอะไรคะ
สีน้ำตาลค่ะครูพึ่ง
เอ๊ะมันเป็นสีน้ำตาลแต่เด็กๆฟังเสียงนะคะ อุ๊ย
อุ๊ย
ทำไมมันเป็นแบบนี้คะ
ทำไมเขาถึงเป็นสีน้ำตาลล่ะคะครูพึ่ง
โอ้โห เพราะว่าใบไม้ใบนี้ก็คือมันออกมานานแล้วมันแก่แล้วนี่ไงคะคุณนก
อ๋อเขาก็เลยกลายเป็นสีน้ำตาลเหรอคะครูพึ่ง
ใช่แล้วค่ะแล้วมันก็จะร่วงหล่นโรยบนพื้นของเรานี่เอง
อืมเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะเด็กๆสามารถไปดูต้นไม้ของที่บ้านของเด็กๆได้นะคะว่ามีสีอะไรบ้างค่ะ
เด็กๆอย่าลืมเอามาโชว์คุณครูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะถ่ายรูปหรือส่งคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูนกกับครูพึ่งดูด้วยนะคะ
อ่าต่อไปนะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับกับตัวพยัญชนะ ตัวอะไรเอ่ยชูบ
เดี๋ยวเด็กๆนับหนึ่งสองสามพร้อมคุณนกเลยนะคะ
อุ๊ย หนึ่
หนึ
ง่
ง
สอ
สอง
ง
สาม
สามจ้าเอ
อ่า
โอ้โหเด็กๆตอบแล้วค่ะครูนก
อุ้ยแสดงว่าเด็กๆรู้แน่ๆเลยค่ะครูพึ่งว่าตัวพยัญชนะตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรค่ะ
อ่าเด็กๆตอบพร้อมครูพึ่งนะคะพร้อมกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม
ปอปลา
ปอปลา อ่ะอีกรอบนึงค่ะ
ปอปลา
ปอปลา เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เอ๊ะครูนกคะเด็กๆรู้จักตัวพยัญชนะปอปลาไปแล้วเด็กๆรู้จักไหมคะว่าเอ๊ะปลามีรูปร่างลักษณะแบบไหนเอ่ย
อ๋อแต่ว่าคุณนกอยากรู้ค่ะครูพึ่งว่าปลาค่ะเขาอาศัยอยู่ที่ไหนคะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะปลาเดี๋ยวครูพึ่งขอคิดก่อนนะคะเด็กๆช่วยครูพึ่งคิดด้วยนะคะว่าปลาเราอาศัยอยู่ที่ไหนคะ อะไรเอ่ยโอ้โห
อืม
อันนี้คืออะไรคะเด็กๆโอ้โหอันนี้คือน้ำค่ะครูนก
โอ้ อุ้ยจริงด้วยค่ะเด็กๆอันเนี้ยแสดงว่าปลาต้องอาศัยอยู่ในน้ำแน่เลยค่ะครูพึ่ง
ใช่แล้วค่ะปลาเราอาศัยอยู่ในน้ำปลาเราก็จะว่าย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 อยู่ในน้ำไงคะเด็กๆครูพึ่งคิดว่าเด็กๆก็ต้องเห็นทุกคนค่ะเพราะว่าเด็กๆไปเจออะไรบ้างคะ
อือหื อ อืม โอ้ที่บ้านเด็กๆก็อาจจะเลี้ยงปลาแบบนี้ก็ได้ค่ะครูพึ่งหรือว่าเราไปตามแม่น้ำลำคลองก็จะเห็นปลาอาศัยอยู่เหมือนกันค่ะ
ใช่ในท้องทะเลก็มีน้ำเหมือนกันค่ะครูนก
โอ
แสดงว่าก็ต้องมีปลาใช่ไหมคะเด็กๆอ่าต่อไปนะคะเราจะรู้จักรูปร่างลักษณะของปลากัน
้ ใช่ค่ะ
เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่าปลาเรามีลักษณะและรูปร่างแบบไหนบ้างเอ่ย
โอ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะครูนก
้ เขาเรียกว่าหางปลาค่ะเขามีหน้าที่เอาไว้ว่ายน้ำค่ะถ้าปลาไม่มีหางก็ไม่สามารถว่ายน้ำได้เลยค่ะครูพึ่ง
เอ๊ะปลามีขาไหมคะ
ปลามีขาไหมคะเด็กๆตอบครูพึ่งสิคะ
ไม่ม
อีื
อ่าปลามีหางแล้วเอ๊ะเดี๋ยวครูนกรอตอบครูพึ่งเลยนะคะพร้อมกับเด็กๆเลยนะ
ม ได้ค่ะ
ปลามีหางแล้วปลามีอะไรคะ
วิเขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆเขาเรียกว่าครีบปลาค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะเขาเรียกว่าครีบปลาเอ๊ะต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย
วิเด็กๆก็มีเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะครูพึ่ง
เขาเรียกว่าตาค่ะ
อ๋อมีหน้าที่เอาไว้ทำอะไรคะ
มีไว้มองดูค่ะ
อ๋อเด็กๆก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเอ๊ะต่อไป
ค่ะ
อะไรเอ่ย
อืม
ว้าวอะไรคะ
ปากเหรอคะครูพึ่ง
ใช่แล้วค่ะเขาเรียกว่าปากแต่ครูนกกับเด็กๆทราบไหมคะว่าปากเรามีหน้าที่อะไรคะ
มีหน้าที่ไว้ทำอะไรคะครูพึ่ง
เอ๊ะครูพึ่งว่าปากเรานะเหมือนกับปลาเลยมีหน้าที่เอาไว้เคี้ยวหาอาหารไงคะคุณนก
อ๋อแล้วปลาค่ะครูพึ่งเขาหายใจทางไหนอะคะ
เอ๊ะครูพึ่งขอคิดก่อนนะคะเด็กๆช่วยครูพึ่งคิดด้วยนะคะ เอ๊ะเอ๊ะอ๋อคิดได้แล้วค่ะ
อืม
ปลาเราหายใจทาง ทางอะไรคะเด็ก
ทางเหงือกใช่ไหมคะครูพึ่ง
ๆเยี่ยมมากๆค่ะครูนกโอ้โห
แล้วเราล่ะคะครูพึ่งเราหายใจทางไหนคะ
เอ๊ะเราเป็นคนใช่ไหมคะครูนก
ใช่ค่ะ
เราหายใจทางไหนเอ่ยเด็กๆทางไหนเอ่ย
โอ้เด็กๆต้องรู้แน่ๆเลยค่ะครูพึ่ง
ทางไหนคะทางจมูกค่ะครูนก
อ๋อคุณนกเข้าใจแล้วค่ะนึกว่าเราหายใจเหมือนปลาเลยเหงือกใช่ไหมคะ
เพราะว่าครูพึ่งกับครูนกแล้วก็เด็กๆไม่มีเหงื
อืมค่ะ
อก อ่า อ่ะต่อไปนะคะครูพึ่งจะให้เด็กดูนะคะตัวสุดท้ายของวันนี้คือตัวพยัญชนะอะไรเอ่ย
จ้าเอ๋
ว้าวคือตัวอะไรคะเด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะผอพึ่งเยี่ยมมากๆอีกรอบนึงค่ะ
ผอพึ่ง ผอพึ่ง
ผอพึ่งอ่ะปรบมือให้เจงหน่อยค่ะ เอ๊ะครูพึ่งอยากรู้จักแล้วค่ะ ว่าผึ้งเรามีลักษณะแบบไหนคะครูนก
อืมเรามาดูแบบนี้เลยนะคะครูพึ่ง
ว้า
อ่า
ว
เด็กๆที่บ้านมีไหมคะของจำลองแบบนี้เลยเด็กๆสามารถเอามาดูพร้อมคุณครูได้เลยนะคะ อ่า ผึ้งก็จะมีอะไรคะครูพึ่ง
โอ้โห ผึ้งก็ต้องมีอะไรคะเด็กมีตา
อ่าแต่ว่าผึ้งพิเศษอย่างหนึ่งเพราะว่าผึ้งเป็นสัตว์ ปีกใช่ไหมคะเด็กๆเขาก็จะมีปีกไว้บินค่ะ
ใช่แล้วค่ะครูนกเอ๊ะแล้วผึ้งยังมีอะไรอีกคะเด็กๆมีอะไรเอ่ย มีขาค่ะครูนก
อืมมีขาเราก็มีขาใช่ไหมคะครูพึ่งแต่ของเราทำหน้าที่อะไรคะ
ของเรามีหน้าที่เอาไว้เดินค่ะ
อืม
ผึ้งก็มีหน้าที่เอาไว้เดินเหมือนกันค่ะครูนก
อืมแสดงว่าเหมือนกันเลยค่ะการใช้งานเหมือนกันเลยนะ
ค่ะแต่ครูพึ่งบอกก่อนนะคะ ผึ้งของเรา มีอะไรเอาไว้ บินเอ่ย มีอะไรไว้บินคะครูนก
อืม ปีกไงคะครูพึ่งใช่ไหม
เด็กๆขอดูปีกหน่อยค่ะ
อ่าของเด็กๆมีหรือเปล่านะ
เอ๊ะเห็นไหมคะ
แบบนี้เลยค่ะครูพึ่ง
เอ๊ะคุณนกขาครูพึ่งขอถามคุณนกก่อน ผึ้งเรามีปีก เรามีปีกไว้เพื่ออะไรคะ
มีปีกไว้บินเหรอคะครูพึ่ง
โอ้โหเยี่ยมมากๆค่ะผึ้งคุณนกเนี่ยมีปีกเอาไว้บินบนไหนนะ
อ๋อ บนท้องฟ้าเลยค่ะครูพึ่ง
เยี่ยมมากๆค่ะคุณนกเอ๊ะคุณนกคะถ้าเราเข้าใกล้ผึ้งเราไปจับผึ้ง เราจะเป็นอะไรไหมคะ
เป็นอันตรายมากๆเลยนะคะครูพึ่งเพราะว่าผึ้งเป็นสัตว์มีพิษถ้าเด็กๆไปจับเขาหรือสัมผัสเขานะคะเด็กๆก็จะโดนต่อยค่ะครูพึ่ง
โอ้โหเด็กๆน่ากลัวมากๆเลยเด็กๆอย่าเข้าใกล้ผึ้งเลยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าผึ้งเขาก็มีประโยชน์นะคะครูพึ่ง
ประโยชน์ยังไงคะคุณนก
ผึ้งเขาสามารถทำรังใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาน้ำหวานที่ผึ้งทำใช่ไหมคะมารับประทานได้ค่ะครูพึ่ง
โอ้โห
อืม
เยี่ยมมากๆเลยค่ะผึ้งเรามีโทษและมีประโยชน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะไอเด็กคะเดี๋ยววันนี้นะคะครูพึ่งนะคะจะให้เด็กๆนะทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วยนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถพาเด็กๆเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวในบ้านของเราได้ค่ะคุณนก
ใช่ค่ะวันนี้ที่เราเรียนสามารถหาได้จากบริเวณรอบบ้านของเด็กๆเลยนะคะครูพึ่ง
ใช่ค่ะหยิบของใกล้ๆตัวมาก็ได้ค่ะคุณนก
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้นะคะครูพึ่งแล้วก็ครู
ครูนกค่ะ
อ่าวันนี้ก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกคลิปหน้านะคะคลิปต่อไป
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าวันนี้นะคะเด็กๆคะอย่าลืมนะคะเราต้องทำไงอ่ะทำไงเอ่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเยี่ยมมากๆเล
บ๊ายบาย
ย